ของหวานก็ยกได้เด้อ นี่ ของหวานยกโต๊ะไหนไม่มีก็ยกได้เด้อ นี่ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ ที่พวกเราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ดี เพื่อให้สังคมได้จดจำ ดีกว่าเราทำชั่วให้สังคมได้นินทา อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆ ทยอยไปด้านหลังเด้อ โต๊ะไหนยังไม่มีอาหารผลไม้ มีเงาะ มีขนมตาลด้วยนะลูกนะ มีเงาะ มีขนมตาลด้วย ไปด้านหลังเลย ตอนนี้กิจกรรมของเรา นอกจากเราจะมาเลี้ยงอาหารแล้ว คนไหนไม่อิ่มยกมือแล้วก็เรียกได้เลย กินได้เลย นี่แหละว่าก็เป็นผู้เลี้ยงอาหาร เฮาเป็นผู้เลี้ยง เฮาก็เป็นผู้ยก ยกไปเพื่อที่จะไปให้น้องๆ มีเงาะ ของหวานมีเงาะ มีขนมตาลใหม่ๆ อร่อยๆ กินให้อิ่มวันนี้ FC ทุกคนที่อยู่ทางบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกัน นำโอนปัจจัยมาเพื่อที่จะเป็นค่าอาหารน้องๆ กับบอสโจนะครับ นี่ FC ที่อยู่ทางบ้านก็ไม่แล้งน้ำใจนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่มีใจเมตตา ใจบุญใจกุศลร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ปลื้มใจครับพี่น้องครับ คือ
ทานได้เลย เอาให้อร่อยเอาให้เยอะๆถ้าไม่อิ่มยกมือเลยพนักงานเสิร์ฟวันนี้มีเยอะลูกวันนี้พนักงานเสิร์ฟมีเยอะ ค่อยกินนะ ตอนเย็นก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับตอนเย็น ภาคค่ำ เอาอะไรอีกใส่แล้วนะพี่ใส่ให้แล้ว ใส่ให้แล้ว คนหน่อย
แม่บีรู้ไหมว่าน้องเขาไม่สามารถมองเห็นเลยนะ ว่ามันคืออะไร
ได้กินแบบไรจ้ะ
น้องไม่รู้ว่า น้องไม่ชิมแค่
น่าสงสาร แต่เพิ่นก็กินได้เนาะ
คือเฮาน่ะสามารถ
แต่รู้รสชาติ
ตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดมาเขาได้แค่ธาตุสี่ขันธ์ห้ามา แล้วเขาไม่ครบองค์ประกอบหลายๆอย่างเขาเกิดมาไม่เคยเห็นแสงสว่าง เขาเกิดมาเขาไม่เคยได้สัมผัสกับรูปสวยรูปงามเขาได้กิน และแต่รสชาติแค่นั้น และอาหารที่น้องกินในวันนี้ น้องไม่สามารถมองเห็นว่ามันคืออะไรน้องได้ชิมรสชาติแล้วรู้แค่ชื่อ เฮา เราตรงๆเขาเกิดมาครบกับเขา
2020ใช่ไหมพี่นิกกี้กับพี่พึ่งนะมาต่อยอดอีก2,020 บาท น้อง YouTube น้อง YouTube ก็มาต่อยอด ต่อรุ่นกับบอสโจน้อง YouTube น้องลำเพลินน้องลำแพง วันนี้มาเป็นอาหาร เป็นอาหารกลางวัน นะครับ มันมีโอกาสเหมาะๆมันมีโอกาสดีๆเราก็จะย้อนกลับมาอีกเมื่อหลายปีที่ผ่านมา บอสโจก็เคยมาใหญ่หน้ายางใหญ่สังเมื่อก่อนเรามาจัดรายการที่มก.ขอนแก่น เราก็เคยพาทีมงานของเรามาเลี้ยง คุณนิตยาบุญเยี่ยมมาร่วมสมทบ500 บาท FC ของบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อกี้ คุณไพฑูรย์ FC 100 บาท ด้วงมะพร้าวเจ้าของเฟซบุ๊ก แม่ทำหลัก200 บาทนะครับ คุณธีรวัฒน์200 บาท ตอนนี้ ไอ้พจน์คนล้านนา200 บาท มาเยอะนะครับ วันนี้ พี่อุ๋งอิ๋งก็จะไปตามดูน้องว่าน้องคนไหนกินหมด ถ้าหมดแล้วเพิ่มอีกก็บอกพี่อุ๋งอิ๋งได้เลยนะ เวลาพี่เขาไปถามพูดกับพี่เขาหน่อย
อ๋อเสิร์ฟน้ำน้องบ่ เพิ่นเสิร์ฟตอนไหนแสดงว่าเพิ่นให้กินตอนอิ่มบ่ ตอนว่าง
คุณประสิทธิ์ FC จากอำนาจเจริญนะครับ ร่วมต่อยอดมา109 109 บาทเลขมงคลลงท้ายด้วย9
เขาลุกไปทานเอง
FC ลุลากับ FC บอสโจจากประเทศเยอรมัน200
น้ำเปล่าเขาลุกไปทานเอง
บาท
แต่ว่าขั้นเป็น
เพิ่มมาเรื่อยๆ
จังสิอนุบาลอาจจะมีขวดน้ำมีกระบอก
อ๋อนี่อนุบาล
คุณเล็ก100 บาทนะครับ
เด็กเล็ก เด็กเล็กจะมีกระบอกน้ำแต่พี่ๆต้องมีแก้ว
สามารถโอนเข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับ
ฝึกเขาก็ฝึกการใช้ชีวิตเนาะจ้ะ
ในเวลานี้น้องๆกำลังทานข้าว คุณสังนรินทร์100 บาทนะครับโอนเข้ามาจากบัญชีของบอสโจนะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆทานข้าวอยู่ คุณไม้ไว้100 บาท คุณพิกุล200 บาทนะครับ FC ของ บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับ คุณวิทยวัฒน์200 บาทนะครับ มาเพิ่มเติม ตอนนี้น้องกำลั ทานก๋วยจั๊บนะครับ ตามที่น้องๆต้องการ อยากจะกินวันนี้บอสโจกับพี่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้ว อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหม ตอบตกลงว่าเป็นก๋วยจั๊บแล้วก็มี ของหวานมีไอศครีมด้วยน้องๆมีไอศครีมด้วยนะ มีไอศครีมจากไผ่ทองอ้าว ไอศครีมช่วยตักด้วยตอนนี้ พวกเราทีมงานจะช่วยยกเสิร์ฟ ตักใส่ถาด เอาถาดมาแล้วก็ให้ทั้งไอศครีมเป็น ตักแล้วเขายกเสิร์ฟให้น้องเลยคนละโบกคนละโบกนะ เอาไปถาดไปยกเลย เราเอาให้ครบกินให้อิ่มกินให้เต็ม วันนี้ ใครกินหมดแล้วหรือต้องการอยากเพิ่มเติมในส่วนอาหาร ก็ยกมือได้ ไอศครีมใคร ต้องการ ก็ยกมือเพิ่มเติมได้กินให้หมดเลยเนอะ ทั้งหมดง่ายเลยเหมือนเท่าเพราะว่าจะเป็นเล็กน้อยเพราะว่าจะเป็นผู้ใหญ่ลุยได้ ย่ายเหลือกลับบ้านเพราะว่ามี FC เป็นเหมาแล้ว คณะครูเข้าไปกินน้ำกัน ตักเลยตักเลย เสร็จจากที่นี่เราก็จะไปบ้านลูกรักนะครับ อยู่ที่บ้านเมืองพัน อันนั้นก็น่าสงสารแพมเพิร์สก็ไม่มี กางเกงในกางเกงหยังเสื้อผ้าหน้าแพร่ยังกัน เท่ากับก็ได้ซื้อไปหรอกเอาปัจจัยไปเพิ่นจัดการเองเลยแพมเพิร์สเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่เพิ่นจะได้รู้ว่าลูกอยู่หัน นะครับเพิ่น